เสื้อ I'm Noob Christmas จำหน่ายถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ สั่งซื้อได้ที่ร้าน Vibe On ที่ Shopee TikTok Lazada หรือ Line @vibeon สั่งซื้อโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ 99 คืนในป่าวันนี้ เมื่อวานเราเก็บมาเยอะ candy สิ่งที่เราจะซื้อนั่นก็คือ Santa Helper นะฮะ เป็นคลาส น่าจะเป็นคลาส อย่างอื่นเป็นของตกแต่ง Santa Helper อ๋อ มีบอก เป็น Limited Time นะฮะ จะหายไปเมื่อคริสต์มาสจบ เป็นเอลฟ์ที่ไว้คอยช่วยเพื่อรับ candy ได้มากขึ้น ในระหว่างคริสต์มาส มันก็เหมือนฮาโลวีนเลยนี่ คือเก็บ candy ได้มากขึ้น เพื่อเอา candy มาเก็บ candy แล้วก็เอามา candy มาซื้อของตกแต่ง เลเวลที่ 1 เริ่มจาก 40 เหรียญไม่มีอะไรติดตัวให้ด้วย <laughs> ที่เลเวล2นะครับ ไอเทมที่ขายเนี่ย ราคาจะถูกกว่า 25% ก็คือของในเกมใช่ไหม ที่เราต้องใช้เหรียญซื้อ เลเวล3เลเวล3นะครับ รับ candy เพิ่มขึ้นเล็กน้อย จากการเปิดของขวัญ อ่ะ แล้วก็ perk มา reroll perk มา re มา re มา reroll มา Fisherman ไม่เอา Scavenger กระเป๋าบวก2ช่อง ไม่เอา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  โอ้ Assassin อีกแล้ว Critical อีกแล้วอ่ะ แต่ไม่มีอาวุธ โอ้โห เสียดายมาก วันนี้ 99 คืน ผมเป็นเอลฟ์เพื่อมาช่วยเอลฟ์เก็บ candy เอาไปซื้อของจากเอลฟ์เรื่องการออกจากป่าเรื่องกวาง ช่างมัน เราเป็นเอลฟ์วันนี้อ๋อราคาถูกลงจริงด้วย ใช่ไหม อันนี้ 15 เอง แล้วมีเหรียญมาเริ่มต้น 40 อ้าว อ้าว เรียบร้อย วีวีวีโอเคอ๋อนี่ไงกระต่ายเปลี่ยนสีแล้ว มันมองไม่เห็นเมื่อวาน แสดงว่าเปลี่ยนใหม่ เฮ้ย จะไปไหนล่ะ ไม่มีอาวุธ หยุดนิ่งๆ อยู่นิ่งๆก่อนเลย เท้ากระต่ายสักอันหนึ่งก่อน จะไปไหน เออ เท้ากระต่ายมา วี <laughs> หาอาวุธก่อนได้ไหม ไม่มีอาวุธแล้วมันงานยากมาก เอ้ยนี่อะไรเนี่ย อ๋อกระต่าย เหรียญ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  เหรียญก็ไม่ค่อยจำเป็นนะ เพราะว่าราคาถูกลง เหรียญก็ไม่ต้องเก็บเยอะ ขอขวานก็ได้ขวาน ขอขวานจะได้แลกเป็นถุงแทน โอ้ ขอขวานได้ขวาน ซานต้ามีอยู่จริง ซานต้ามีจริงครับผม ผมเชื่อแล้วครับ ได้ขวานมาแล้วทีนี้เราก็ใช้ขวานในการตัดต้นไม้ ถ้ำค้างคาวตรงนั้นวันนี้เหมือนจะเปิดอยู่ใช่ไหม อ๋อ เปิดอยู่จริงด้วย อ๋อ มันเข้าไปได้เลยเหรอ อ๋อ โอ้ ใช่ใช่ใช่ ถ้ำค้างคาวเข้ามาได้เลย เพื่อมาปลดล็อก skill ต่างๆ แต่เราไม่มีอาวุธ โอเค ออกดีกว่า <laughs> ค่อยมาในคลาสอื่น โอ้ชุดเกราะ ถังน้ำมันอ้อนี่ไงบันไดเหรออยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวค่อยมา บันได1คนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ลื่นล้มอยู่อ่ะหยิบได้เลยนี่เอ๊ะไม่ใช่อันนี้ทำอะไรอ๋อต้องใช้พลั่วใช่ไหมโอเคโอ้เฮ้ยอย่าไปนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป trader อย่าเพิ่งไปแป๊บนึงตรงนี้ใช้พลั่วแล้วก็บันไดอ๋อนี่ไงนี่ไง <laughs> อย่าเพิ่งไปพี่ trader พี่ trader อย่าเพิ่งไปเด้อเราต้องซื้อบันไดแล้วก็พลั่ว พอมันเปิดกว้างขึ้นเราก็หาที่ไม่เจอเลย ไม่ใช่ด้านนี้ด้านนู้นด้านนู้นเอาตรงนี้ก่อนก็ได้มา ตรงนี้ก่อนก็ได้ วิ ดูสิลูกอมจะออกมาเยอะแค่ไหน เปิดออกมาอ๋อตรงนี้ไม่มีตรงนี้เป็นของก่อนยังไม่มีลูกอมของกินก็ยังดี ตรงนู้นตรงนู้นอะไรสีเหลืองๆตรงนู้นคืออะไร สีเหลืองๆตรงนั้นคืออะไร เอ๊ะอ๋อมันเป็นโซลา วิ วิ <laughs> ผมเดินไม่ได้ครับ ผมติดอะไรครับผม ผมรู้แล้วผมติดอันนี้แน่เลยวิ ผมติดอันนู้นแน่เลยครับผม ผมติดรางเลื่อนครับผมไม่สามารถเดินได้เดินไม่ได้จริงๆไม่ได้พูดเล่น หยิบอะไรก็ไม่ขึ้นเนี่ยเห็นไหม reset respawn ไหม ชีวิตลำบากลำบาก ไม่หายโอ้ Santa Helper ไม่ต้องช่วยซานต้าได้ไหมเอาตัวเองให้รอดก่อน ตก map ได้ยังไง เป็นสิ่งที่อันตรายมากในการขี่รางเลื่อนลง map ถึงแม้ว่าเราจะไม่ตั้งใจก็ตามแต่ว่ามันมีเหตุอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เราต้องระวัง โอเคขั้นแรกไปแล้วก็ตรงนี้น่าจะมี1ก้อน แล้วเมื่อกี้มันคืออะไร มันเหมือนเป็น carnival นะฮะมีเสียงเพลง carnival มา น่าจะโซนเมื่อกี้ละมั้ง โอเคมาเจ้าเอลฟ์ ดูสิจะให้อะไรเยอะแค่ไหน เลเวล3เลยนะ เราเลเวล3เลยนะเจ้าเอลฟ์ โอ้ แต่ละอย่าง <laughs> ของขวัญคือตัวนายเองนายคือของขวัญที่ดีสุดของตัวนายเองขอบคุณมาก เปิดออกมา เป็น อะไร อ๋อขวานน้ำแข็ง ให้เยอะขึ้นนิดนึงฮะลูกอม ก็คือดีกว่าขวานปกติแค่ไหน ก็ดีอยู่โอเคถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเทรดละไม่ต้องแลกละ มา ขอบคุณมาก ของรางวัลนั้นก็คือ โอ้กระเป๋า Inferno นี่แหละที่ต้องการเมื่อวาน ปรุงสุกให้เลย อือฮึ ลูกอมเยอะขึ้น เล็กน้อย ไหนดูสิกระเป๋าปรุงสุก ต้องเก็บใหม่ใช่ไหมเออต้องเก็บใหม่ เก็บก่อนแล้วก็กินได้เลยครับเรียบร้อย ตรงนี้ต้องใช้พลั่วแป๊บหนึ่ง บันไดแล้วพลั่วอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วเพื่อนพี่ก็ไม่ช่วยนะนอนเล่นอยู่ ถ้าผมไม่มาช่วยนี่พี่ไม่หนาวแย่เหรอ เออขึ้นมา แล้วนี่ล่ะนี่คือต้องช่วยไหม หรือกำลังมีความสุข <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะ มีอันนี้ด้วยเหรอ snowball ปาได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โอ้ the best มากโอเคตรงนี้อีกคนหนึ่ง แป๊บหนึ่งลอง snowball ปาน้องหมาดู นี่ไงนี่ไงนี่ไง <laughs> ไม่มีประโยชน์เลยอันนี้มีประโยชน์กว่าเยอะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้เป็นไงล่ะ อือฮึหิวใช่ไหมพี่กินไหมพี่ ผมเลี้ยง มื้อนี้ผมเลี้ยงเอง ผมว่าฝังง่ายกว่านะพี่ไม่ต้องขึ้นมาหรอก ขุดยากเหลือเกินอะ ขึ้นมา ขอบคุณครับ วันนี้ให้ของดีแฮะ ชดเชยกับเมื่อกี้โอ้ยกระเป๋าอีกแล้วเหรอ กระเป๋าอิฟูโน่อีกแล้ว ลูกกวาดก็โอเคฮะเยอะดี30หรือยังยัง28มานี่มา ตามด้วยปืนนี้ ตามด้วยปืนนี้โอเค ที่เหลือนี่ก็ปรุงไปปรุงสุกปรุงสุก ตรงนี้อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ไซต์ก่อสร้าง วันสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องของไซต์ก่อสร้างใช่ไหม วันสุดท้ายน่าจะสร้างเสร็จอ๋ออันนี้ ไม่ใช่ไซต์ก่อสร้างอันนี้คือที่วิ่ง โอ้ยยิงแม่นยังเลยเฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ยิงแม่นเกินยิงแม่นเกิน น้องหมาน้องหมา ไม่ทันหรอก <laughs> โอ้ไม่ได้สิยังเปิดไม่ครบข้างหลังไปไม่ได้ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ครับ โอเคครับคุณพี่3รอบใช่ไหมคุณพี่ รอบที่1ห้ามหยุด ใช้วิธีกระโดดได้กระโดดข้าม รอบที่2โอเค โอ้โห โอ้โหหมาหมาหมามีหมามา <laughs> รอบที่3เย้ ขอบคุณครับ ไหน ข้างในคืออะไร โอ้อีกแล้วเหรอแสดงว่าเหมือนเดิมทุกรอบหรือเปล่า เปลี่ยนเอาไม่ได้เหรออันนี้อ๋อ armor อันนี้คือเกราะ ชุดเกราะทอง เมื่อวานได้ขวานทอง อันนี้เป็นชุดเกราะก็ต้องหาชุดเกราะก่อนผมอยากรู้ว่า บันไดเนี่ยมันใช้กับ พวกนี้ได้ไหม ระวางตรงไหนได้บ้างนะบันได ปีนได้ใช่ไหมบันได ปีนต้นไม้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้ปีนได้สูงด้วย <laughs> เฮ้ยปีนได้ด้วยเหรอ เป็นไงล่ะ อันนี้ก็ได้ล่วงไปซะ อ๋อมันแล้วแต่ต้นที่เราไปวางถ้าต้นสูงก็ปีนสูง มีเอลฟ์ spawn เรื่อยๆ เอลฟ์อีก2คนนะฮะ spawn รอบ map ถ้าผมใช้บันได ไม่ได้วางไม่ได้ ถ้าต้นใหญ่ได้ ต้นเล็กไม่ได้ จะลองดูว่าถ้าเกิดวางแล้วตัดจะเป็นยังไง บันไดจะร่วงไหม ต้นนี้ก็ไม่ได้ ต้นนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่ขึ้นเขียวๆเลย มันวางไม่ได้หมากวน หมากวนโอ้ โอเคครับไม่วางแล้ว <laughs>